แล้วก็มาตายบนน้ำแข็งเลยของไหลไปหมดเลยเนี่ย
เออ
ไหลลงน้ำเนี่ย ยังไม่เลิกตามกูอีก เดี๋ยวก่อน ไอ้
เออ
พวกนี้ ดอนมองโอ๊ย นี่ได้ลูกธนูตอนไหนวะเนี่ย โอ้ยขุดไม่ได้อีก โอ้ยทำไมมันลำบากอย่างว่าอยู่กับพวกมึงเนี่ย มา Archer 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 Man Archer Man กูเป็น warrior แต่ต้องถือธนูโคตรเสียเกียรติเลยไอ้เชี่ยนี่อีกแล้ว เฮ้ย
ถ้าเป็น Warrior กูจำไม่ผิดเหมือนมึงจะไอ้นี่ไม่ได้นะใช้โล่ไม่ได้
เอ้า
โอ้
ใช้โล่แล้วมันไม่ดี
ไม่ลึกคือทำไม warrior ตีกูอะเพราะเป็น warrior ด้วยกันถึงต้องตีอะ
ไม่น่าใช่
ชิบหายแล้วนี่มันกูเกิดมาแล้วมันตีกูอีกแล้วเนี่ย เอ้า
ไอ้แค่กูหลอนเสียงสัตว์เลี้ยงนั่นน่ะคือกูเดินไปไหนมาไหนกูสัตว์เลี้ยงแม่งเดินตาม
Creeper ไหนวะ
กูเอามึงก่อนเลย
ตกใจ
กูเป็น archer ทำไมอะ กู archer นี่นี่พ่อมึงสิ้นไอ้สัตว์
<laughs>
แม่งเอ้ย warrior ด้วยกันแท้ๆพวกมึง
ทำไมมันซัด
มาถึงแม่งด่าต้มตำตีกูดำตีนั่น อะไรวะ
อะไร
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเลือดโอ้ กูเป็นแค่แมวตัวน้อยๆ
กูใกล้มาทำเหี้ยอะไร
นั่นแหละ
ตกใจหมด
ตกใจด้วยวะ ของกูหายหมดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยขุดแม่งอะทรัพยากรพวกมึงเนี่ยชิบหายแม่ง กูไม่เป็นแล้วแมวใจดงใจดีกูจะข่วนพวกมึงให้หมดเลย พี่แมวเลยก็ตายกระโดดโคตรสูง <laughs> นะ อ่าวางกล่องเฮ้ยโอ้โหเกาะม้ากู โอ้โหเบอร์รี่ของไอ้ดกมาด้วยแม่งเลยถ้าหายนะมึง ล้างโคตรด้วย ไข่ม้ากูโอ้โหไม่หาย รอดไป เฮ้ย
ชานโกอินก็อตเอาไปทำอะไร
เอ้ยอย่าพยศสิเจ้าม้าน้อย
อยากรู้เหรออยากรู้ก็ลองดูดิ
นี่แก ไอ้ม้า
จีจีรีว
เอ้าได้แล้วเหรอ เอ้าพอจะได้ก็ได้เว้ยไอ้ม้านี่มันเอาแต่ใจแล้วกัน เย้เรียบร้อย ได้มาแล้ว ทีนี้ต้องทำอาวุธให้ตัวเองเพราะดาบเหล็กที่ต้นเกมให้มามันหายไปแล้ว
ไม่ยิงดีๆเลยถ้ามันสว่าง
ก็คืออาวุธทุกอย่างมันจะสั้นจุ๋ๆอย่างนี้เหรอ
ไม่นะ
มันน่าจะบั๊กเฉยๆอะ
กินขนมปังประทังชีวิต
อืม
อาหารเดียว
เป็นแมวที่โคตรอดสูเลยกู เอ้านี่พวกมึงอยู่ที่หมู่บ้านแล้วเหรอ
หมู่บ้าน
ได้
นี่ข้าว
มีอะไร
หัวกระโหลกพ่อ
เฮ้ยไม่มีเลย
นี่ไงอยู่กับกู
โอ้ stick โอ้ stick
นี่แน่
โอ้ stick โอ้ stick
อ่ะเอากระดูกไป ไม่เจอหมาเลยตั้งแต่ผ่านมา แล้วโดก็นี่เบอร์รี่เอามาฝาก
กูปลูกไว้เนี่ยเต็มเลย
นี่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 สดสดเลยหวานหวานฉ่ำๆ
เยี่ยมสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะ
เชื่อเดี๋ยวนะ ไอ้ดาบดาบของแร่ทอง enchant แม่งดีกว่าดาบเพชรอีก
แรงกว่านะ
ดาบดาบเพชรมันแรงเจ็ดดาบทองแม่งแรงสิบ
เยี่ย
มึงช่วยกูด้วย
คม อยู่ตรงไหน
ไปไปช่วยคิม
มึงลงถ้ำมาเดี๋ยวกูพาไป
ไหนวะ
ไปเกมไปหาเกมไปหาขุด
แค่นี้
copper มาเกม
อยู่ไหนกันแล้วอะ
กูไม่มีที่ขุดเอาเอามาเผื่อกูด้วย
โอ้ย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 
เอาเดี๋ยวกูขุดให้ก็ได้
ที่นี่แรงกู
อยู่ไหนกันแล้วอยู่ไหนกันแล้ว
ลงมาในถ้ำอ่ะ
กูตัว
ถ้ำไหนที่เป็นรูเนี่ยเหรอ กูไม่มี fall damage เนาะ
กูจะตายกูตายกูติดพิษ
Unlimited
โอ
ติดพิษ
Food
้เยี่ยมไปเลย
กูฮิวกูฮิวอยู่
ฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวดิเออไอ้เหี้ยดีว่ะ ฮิวอีกดิ
อุ้ยเฮ้ยถ้ำใหญ่จัด
เออ
เอา
หา copper ขุด copper ขุด
แล้วคิมไปไหนล่ะ
คิมก็อยู่ตรงนั้นนะ
ไอ้เชียนไอ้เชียนอยากเจอของดีก็เดี๋ยวพาไป
หืม ไหนอะ
ตามมา
อุ้ยมึง warp ได้
เป็นไงนะชุด
อืม
ชุดกระดาษมันดีจริงไหม
ดีดี
ชุดกระดาษคืออะไรวะ
ชุดกับดาบ
อ๋อ
ของทอง enchant อ่ะมึงเหลือทอง enchant ป่ะให้ พวกที่เหลือ
ไม่เหลือแล้ว
ว่าแต่
นี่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 
อืม นั่นอะไรอ่ะ
มึงทาง Enderman มึงเห็นแล้วมันจะมีชื่อขึ้นอ่ะ
เอ้ย
มึงลองอ่านดูดิ
เออใครยังไม่ได้ส่ง quest
อ้าวแล้วมึงมองหน้ามันเฉย
สปินเตอร์ สปินเตอร์ สปินเตอร์
อยู่ไหนกันเนี่ย
สปินเตอร์เอ๊ะ
เอ๊ะกูกูถอยก่อน
น่า
ลบสองพันหกร้อยแปดสิบแปด ตรงนี้เท่าไหร่ไม่พองไปสัตว์
โฮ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 
ไอ้ข้าวดาบมึงมีขั้น epic ด้วยใช่ปะ
ใช่
นี่แล้ว
จะถอยก่อน
กูคือ archer นี่
สวัสดีโครี
witch ก็มาไอ้สัส
เซนซิทีฟ
นี่แน่
เฮ้ยมันบอก Deep Ocean อะไรกูอีกแล้วโอ้ยเฮียคุยกับผู้คนนี่มันดีจริง
ไปไม่ใช่
หืม
เปิดไปแล้วส่ง quest
ส่งในไหน
มันเห็นลูกศรทางซ้ายป่ะกด I แล้วมันจะมีลูกศรทางซ้ายเปลี่ยนเป็น
อ่าฮะ
เกมโพ gamer potion extra แล้วส่งรอ copper
Gamer Potion Extra โอเค รอ Hopper ส่ง
ไอ้ข้าวขนมปังยังเหลืออยู่ปะวะ
โอเค
ไปทำชุดทำอะไรพร้อม
เออ
อันในโต๊ะครับอยู่นี่เปิดกล่องไปก่อน
กล่องมันมีอะไรบ้างเนี่ย สุ่มเหรอ
เออสุ่ม
ได้ชุดมา นี่
เออก็นั่นแหละ
เอาเสื้ออีกแล้ว
สุ่มให้หมด
แม่ง
ก็อะไรซ้ำก็ทิ้งทิ้งไปก็ได้เดี๋ยวเก็บไป
หมวก มีใครยังไม่มีเสื้อไหม เฮ้ยกางเกง
กันหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยมัน
เหรอ
depress อะกูทำไงดีวะ
โอ้โหเสื้อซ้ำอีกแล้วแม่ง
ถ้ามาคราฟก็ได้นะ
ไม่ก็แค่แบบ อินกับความรู้สึกไม่ได้หรอเว้ยทำไมหงุดหงิด
ระดาบไม่ครับเหรอ
ดาบโอ้ต้องใช้ดาบทองนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ยมันเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เออมันมีดาบทอง damage แรงกว่าดาบเพชรอีก
จริงเหรอ
เอากำลังกลับไป depress อีกแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
กำลังวุ่นกับการจีบสาว โอ้ เรียบร้อย
ทั้งแม่งเลยไอ้เหี้ยนี่
อ๋อแล้วไม่เอาของออกนี่คือยังอยู่ในกล่องครับเลย
เออขึ้นเนี่ย
โอเคเรียบร้อยถ้าเอาโล่กูไปเหอะกู ใช้ไม่คุ้มเลยโล่นะ
มีแล้ว
เอาไปอีก
เอาไปทำที่อะไร double โล่อะ
<laughs> สายแทง หุยอย่างแรงสองครั้งตาย คนนี้มอง
อันนี้พระเจ้าเก็บเหรอทำไมกูวิ่งเร็ววะอุ้ยไอ้
เดิน
phoenix เจอกูเจอ phoenix อะ
ไหนมันอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
อืม
อยู่ตรงบ่อลาวา
หนูใครเนี่ย
เกมนี้บ่อลาวาด้วยเหรอ
ตรงหมู่บ้านอะแถวหมู่บ้านอะ
กูอยู่หมู่บ้านเนี่ยอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวพาไป
เอ็น พี ซี มันเป็นอะไรมันฟุ้งฟิ้งกันตลอดเลยเกิดอะไรขึ้น
ไอโดมันหวาน
จีบกันเปล่า
อ๋อที่มันฟุ้งที่มันฟุ้งฟิ้งคือมันอารมณ์ดีไหม
เสน่ห์
ส่วนไอ้ดาโคตะเนี่ยมัน
โด
depress กูไม่รู้ทำไงดี
<laughs> ปล่อยแม่ง ตัวเฮียอะไรวะนะ
ว่าอะไร
สเกลเหรอ
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวลากูละ
ฮิวให้กูที
เดี๋ยวกูพาไปดู phoenix
มันไม่ฮิวให้กูเหรอ
Help เฮ้ย
ชุดมึงก็แข็งเพื่อน
ไม่แข็งกูโดนลุมโอ้ธนูเต็มตัวกูเลย แหม ยิงยังเลยธนูน่ะ คิดว่ามึงมีคนเดียวเหรออุ้ย มันเข้าหัวเมื่อกี้เข้าหัวคิม
เหมือนเหมือนเข้าเออเหมือนเข้าหัวกู
จริงด้วย เต็มหัวแล้วเอาอีก
กูจะตายแล้วเพื่อนใจเย็นนะ
โทษโทษ
ไอ้ข้าวมีอาหารปะ
กินขนมปังได้ปะ
มี
ขนมปังกินได้
นี่นี่อ่ะ
เออกูให้ขนมปังวิเชียรมาตั้งสามสิบกว่าอันอะเอาดิวิเชียรแล้วกัน
เยอะๆเลยเอาไปเยอะๆเลย
กูมีแต่เนื้อแล้วกูก็กินได้แต่เนื้อ
กูเหลือแต่ขนมปังละ
แล้วทำไมไม่เก็บให้กูฮัลโหล
มามาเนี่ยมาเนี่ยไปดู phoenix กันดีกว่า
ทางนั้นใช่ปะ
ไปดูฟินิกซ์ที่ห้องพี่เลย
มันจะอยู่หรือเปล่าวะ
ไหนอะโอ้เอาคิมวาร์ปไปแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยทำไมตามันม่วงๆเมื่อกี้ อีกแล้ว อยู่ไหนแล้ววะ
ก็เอ้าเมื่อกี้ก็เดินตามมากันอยู่ไม่ใช่หรอ
กูอยู่กับกิมเมื่อกี้
นี่ไง มันจะอยู่หรือเปล่ากูว่ามันไปแล้วมั้ง
ใคร แล้วฟินิกซ์ทำอะไรได้อะ
ฟีนิกซ์อะ ไม่รู้อ่ะ นั่นไงนั่นไง
อุ้ยเสียงอะไรวะ
เปเปอร์ฟินิก
แรซอม เฮ้ยแรซอมบี้อยู่ข้างล่างอ่ะน่าจะไปไหม
อ๋อเห็นแล้ว มันทำอะไรได้สอยแม่งเลยไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมัน คนบ้า
ไอ้ข้ามพกที่ขุดพกที่ขุดหินนะวะ
อุ้ย
มีทำไม
ขุดลงมาให้หน่อยดิ
สอยฟีนิกซ์
ข้างล่างมีแรซอมบี้อยู่อะอยากไปฆ่า
เอ้ยเดี๋ยว
เนี่ยข้างล่างเนี่ยข้างล่างรูนี้เลย
แล้วหนึ่งมันไม่ทำร้ายเราใช่ปะ เฮ้ยไม่ทำร้ายเอาแล้วเลือดเลือดลดได้ไงอ่ะ
กูกูกูขอโทษ
เฮ้ยขี่ได้ด้วย เฮ้ย ขี่ได้ เทมเลยอย่างเงี้ย เป็นของฉันนะ <laughs> จะเทม
โอ้
เอ้า ได้ยัง
โอ
ยัง้ เอ้ยได้แล้ว เอ้ยเอ้ยขออ่านหน่อย อันนี้อะไรอ่ะ
เอาพี่ตายละไม่เห็นได้อะไรเลย
เอ้ยได้ขนนกฟีนิกซ์ เอ้ยกูขี่ได้แล้วขออ่านหน่อยมีมีมีใครอยู่บ้านปะถอดอ่านให้หน่อยดิ
มึงอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่ข้างๆหมู่บ้านอ่ะเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวขวามาดู เห็นปะเห็นปะ
เลี้ยวขวา
ขึ้นต่อบอกขึ้น
เนี่ยตามมึงน่าจะไกลอยู่นะ
เลี้ยวขวา
ขวาขวาขวา ที่ที่มันใกล้ๆแบบทานทะเลน้ำแข็งอ่ะ
อ่า
ไปไหนแล้ววะ
โอเค
นี่ไงนี่ไงนี่ไงดู ดูเห็นว่าตัวอะไร <laughs> เนี่ย
โหยเหี้ย
หงแดง <laughs> ดรอปไปหน่อย อ้าว
มึงเก็บของไก่
โอ้ได้ละ
ไหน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 
เฮ้ย เฮ้ย เย้
กินได้ปะ นี่คือฟินิกซ์เหรอ
ดี บินได้ด้วยอ่ะ ใช่นี่คือฟีนิกซ์เอ้าบินได้ไหมเนี่ยสรุปได้บินได้นี่
นกเป็นตำนาน
วู้ แกเสร็จสลาไก่แดงแล้วก็ได้ขนของฟีนิกซ์มาด้วยอ่ะ ฟีนิกซ์กินอะไรวะ
เอ้ยเพื่อน
หืม
มึงจำพิกัดที่กูบอกว่ากูเจอหอคอยได้ปะสนใจไปดูหอคอยกูปะ
ไปดิ
ตอนนี้อ่ะ
เออไหนๆก็มีชุดสีทองละ
ไป
คิมคิมไปไหนวะ <laughs> เอาแล้วอันนี้โดเดินอยู่ปะทำไมกูเห็นโดอยู่กับที่เลย
เดินอยู่นะ
อ่าเรียบร้อย <laughs> สัตว์เอ้ยให้กูดีใจเกินนาทีไม่ได้เลยไงวะ